สวัสดีครับ นี่คือ insight News แทนคุณเปิดแชทก้าวไกลพิธา สร้างภาพบนคราบเลือดแรงงานไทยในอิสราเอล วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแทนคุณจิตอิสระ รักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และความเสมอภาค ระหว่างเพศพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้ข่าวว่าเป็นผู้ประสานงานกับแรงงานที่หนีตายจากภัยสงครามที่อิสราเอล โดยส่งข้อมูลให้กับกระทรวงการต่างประเทศ ว่าตอนแรกตนรู้สึกชื่นชม ในความมีน้ำใจและการตัดสินใจอย่างทันท่วงที การช่วยชีวิตของพี่น้องคนไทยต้องมาก่อนเรื่องอื่นใด และยามวิกฤตเราไม่เคยทิ้งกัน ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ สามัคคีกัน ช่วยชีวิตพี่น้องแรงงานให้เร็ว และมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นายแทนคุณกล่าวต่อว่า จนในสองวันนี้ได้รับประสานจากแอดมินเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ส่งหลักฐานแชทไลน์และเฟซบุ๊กจากหนึ่งในผู้ประสานงานแรงงานไทย ที่ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมก้าวไกลว่า เคยประสานขอความช่วยเหลืออะไรเขาไป แต่ไม่ได้ช่วยอย่างเต็มที่ แค่ต้องการรายชื่อเพื่อใช้โปรโมทพิธาและพรรค และยังขอให้แรงงานไทยช่วยโพสต์อวยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทางโซเชียลมีเดีย และมีอีกหลายครั้งไม่ได้ใส่ใจข้อเรียกร้องว่าอย่าโทรไปตอนที่กำลังเผชิญวิกฤตแทบเอาชีวิตไม่รอด จนทำให้คนร้ายรู้ตำแหน่งที่ซ่อนของแรงงานไทย เพราะเขามัวแต่ต้องการข้อมูลไปออกสื่อให้ข่าว แย่งซีนกระทรวงการต่างประเทศ ทำให้เกิดความสับสนระหว่างการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่จริงๆ จนการแก้ไขปัญหายุ่งยากมากขึ้น โดยทางตัวแทนแรงงานไทยอักษรย่อหอหีบ ได้ให้ผมเปิดโปงความจริง ถึงพฤติกรรมสร้างภาพลวงโลก บนวิกฤตชีวิตคนไทย เพื่อให้คนไทยตาสว่าง เขารู้สึกผิดหวังเสียใจอย่างมากว่า ทำไมต้องทำขนาดนี้กับชีวิตที่กำลังอยู่บนความเป็นความตาย โดยผมอยากเตือนสตินายพิธาและนายสุเทพอู่อันว่า ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีก คิดว่าถ้าเป็นพ่อแม่คุณหรือคนในครอบครัวคุณ ติดในภาวะสงครามแล้ว ถูกนักการเมืองเลวๆ ที่หวังเพียงแค่ ต้องการให้ตัวเองดูดี แต่ทำให้ชีวิตผู้บริสุทธิ์เดือดร้อน พวกคุณจะทำอีกไหม จากวีรบุรุษกลายเป็นปีศาจร้าย บนคราบน้ำตา และเลือดเนื้อประชาชน นายแทนคุณกล่าวด้วยว่าแหล่งข่าวได้โทรคุยกับตนทั้งน้ำตาแห่งความเจ็บปวดว่าเสียใจมากที่ตอนแรกคิดว่าเขาคือความหวังแต่กลับไม่ใช่หลังจากได้ซีลแล้วเขาไม่ได้ช่วยอะไรอีกเลยและที่เจ็บปวดที่สุดคือต้องเห็นเพื่อนร่วมชาติเสียชีวิตลง โดยมีคนนำประเด็นเหล่านี้ไปแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไรตอนแรกนึกว่าเขาจะมาช่วยด้วยใจจริงแต่สุดท้ายพอได้ออกข่าวก็ทิ้งพวกเราโดยพวกเขาไม่เพียงไม่ช่วยอะไรยังทำให้เราลำบากขึ้น ทั้งนี้ตนขอให้เรื่องนี้เป็นสิ่งเลวร้ายที่สุดของพรรคก้าวไกลที่จะทำต่อประเทศไทยโดยส่วนตัวตนไม่เคยอยากให้มีการยุบพรรคใดๆเลยแต่ตอนนี้ตนเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องมีกฎหมายยุบพรรคเพราะพฤติกรรมสร้างภาพบนคราบเลือดประชาชนเป็นสิ่งที่เลวร้ายจริงๆอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ